Playboy. It's about time, and your time's up. I had to do this one for my girls, you know. Sometimes you gotta act like you don't care. That's the only way you boys learn.
네 옷깃에 묻은 립스틱들 나는 절대로 용서 못해. 매일 하루에 수십 번 꺼져있는 핸드폰 변하지 않을 것만 같아. 그저 친구라는 수많은 여자친구 날 똑같이 생각하지 마. I won't let it ride. 이젠 네 맘대로 해. 난 미련은 버릴래. 한땐 정말 사랑했는데 oh, oh. 가끔씩 술에 취해 전화 걸어. 지금은 새벽 5시 반. 넌 또 다른 여자의 이름을 불러. No, no, I don't care. 그만하래. 네가 어디에서 뭘 하던 이젠 정말 상관.
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑามาศวีรลักษณ์
ฉันชื่อนางสาวอะไรตองนะคะพวกเราเป็นออทีปี2จากกลุ่ม A จากสถาบันการศึกษาปัญญาภิวัฒน์เพชรบุรีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาสัมภาษณ์งานค่ะ เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการจัดการการจัดซื้อในธุรกิจค้าปลีกซึ่งวันนี้เราพามาสัมภาษณ์ร้านครัวในห้างค่ะ
เข้าไปสัมภาษณ์กันได้เลยค่ะ
Girls, you know, sometimes you gotta act like you don't care. That's the only way you boys learn.
พวกเรานักศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เพชรบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง การจัดการสินค้าธุรกิจค้าปลีกไปสัมภาษณ์พี่เขาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอก
นี่คือคุณพรเทพนะคะ เป็นหลานเจ้าของร้านครัวในห้างค่ะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการทั้งหมด เรามาสัมภาษณ์ความรู้จักเขาเลยค่ะ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าครัวในห้างคะ
ครับผมขออนุญาตแนะนำร้านสักนิดหนึ่งนะครับ คือผมนะครับพรเทพนะครับอภิจันทร์คือปัจจุบันนี้นะครับผมรับตำแหน่งคือดูแลร้านเป็นผู้จัดการร้านครัวในห้างนะครับ ครัวในห้างนะครับเป็นร้านอาหารนะครับสไตล์ชิลๆนะครับ ก็คือเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารของสไตล์ของคนมีอายุซะมากกว่านะครับ ร้านเราก็จริงๆแล้วนะครับร้านครัวในห้างเนี่ยเปิดมาประมาณ 7 ปีแล้วนะครับ แต่คือณที่ที่นี้นะครับคือเรามาเปิดได้แค่ 6 เดือนนะครับผมเพราะว่าคือเรามีร้านเก่าของเรานะครับ ก็คืออยู่ถัดจากบริเวณนี้ไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เราอยู่ที่นั่นมาประมาณ 6 ปีกว่านะครับ แล้วเราก็มา มาเปิดร้านตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่ร้านเก่าก็คือมีปัญหาในส่วนของที่นะครับในพื้นที่นะครับ ก็ครัวในห้างนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ รับจัดงานเลี้ยงโต๊ะแชร์ต่างๆนะครับ ผมเป็นร้านอาหารก็คือเป็นสไตล์ครอบครัวนะครับ เป็นร้านอาหาร ก็แบบอาหารร้านอาหารทั่วๆไปแล้วครับ แต่คือความพิเศษของร้านเรานะครับ ก็คือเราจะมีคาราโอเกะนะครับ ให้ร้องฟรีนะครับ ก็คือเป็นคาราโอเกะนะครับ ให้ร้องฟรี ก็ เป็นร้านสไตล์สบายๆนะครับ แล้วก็อาหารนะครับ อาหารที่ร้านเราก็ จะมีอาหารป่านะครับ ซึ่งต่างจากร้านทั่วไปก็คือเราจะมีอาหารป่าด้วยนะครับผมอาหารป่าก็อย่างเช่นกบนะครับ ก็คือเป็นอาหารที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ ก็จะมีกบนะครับ มีนกนะครับ แล้วก็มีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่แปลก แตกต่างอย่าง แตกต่างกว่าที่อื่นนะครับ ร้านเรานะครับก็จะเปิดบริการนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็คือเราจะเปิดบริการทั้งวันเลยนะครับ ก็คือเปิดในทำนองของเหมือนร้านอาหารทั่วไปครับ ก็คือเปิดทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนตอนกลางคืนเราก็จะมีคาราโอเกะนะครับ ให้ร้องฟรีนะครับคาราโอเกะของเราร้องฟรีอาหารของเราก็รสชาติอร่อยนะครับ เพราะว่าเราเลือกใช้วัตถุดิบนะครับ ที่มีคุณภาพมา ประกอบอาหารนะครับ
แล้วกลุ่มลูกค้าของร้านนี้เป็นประเภทไหนบ้าง
กลุ่มลูกค้านะครับ กลุ่มลูกค้านะครับส่วนใหญ่นะครับ ขออนุญาตแบ่งแยกเวลาเป็น2เวลานะครับ ก็คือ ช่วงเช้านะครับ ประมาณ 10 โมงนะครับถึงประมาณ5 โมงเย็นนี้ ก็จะเป็นในลักษณะของครอบครัวนะครับ ครอบครัวมาทานอาหารกลางวันมาทานอาหารเย็นนะครับ เป็นครอบครัวก็จะมาในสนุกสนานเป็นครอบครัวกันนะครับผมและในส่วนของช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ มีความบันเทิงนิดหนึ่งนะครับ มีความบันเทิงสักนิดหนึ่งก็คือจะมีการร้องคาราโอเกะนะครับ ก็คือเป็นการสร้างความบันเทิงของลูกค้านะครับผมก็ปัจจุบันนี้ก็ เยอะเหมือนกันนะครับ แขกที่เข้ามาที่ร้านนะครับ เพราะว่าความแปลกของเราก็คือคาราโอเกะเราให้ร้องฟรีนะครับ แล้วก็อาหารเราก็จะมีอาหารที่ว่าแปลกๆใหม่ๆนะครับ เข้ามาตลอดนะครับ
แล้วในร้านนี้มีเมนูอะไรที่แบบลูกค้าสั่งบ่อยๆยอดฮิตบ้างไหมคะ
เมนูประจำร้านของลูกค้านะครับขึ้น คือเป็น สิ่งที่ร้านเรา เป็นสัญลักษณ์ของร้านเราเลยนะครับ ก็คือเป็น อันดับต้นๆนะครับ ก็คือเมี่ยงปลานะครับ เมี่ยงปลาจะเป็นสินค้าอันดับแรกๆของร้านเรานะครับผมเมี่ยงปลาก็จะมีปลาหลายชนิดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ แต่ว่าชนิดของปลาที่ลูกค้าจะสั่งเยอะมากที่สุดนะครับ ก็คือปลานิลนะครับปลาทับทิมนะครับผมแล้วก็ปลากระพงนะครับผมก็คือ3ปลานี้จะลูกค้าจะสั่งมากที่สุดนะครับผม ในร้าน แล้วก็สินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือไก่ทอดสูตรในห้างนะครับผม ลูกค้านะครับก็จะ ชอบสั่งทานนะครับไก่ทอดสูตรในห้างนะครับเพราะว่า เป็นไก่ทอดที่ในห้างเนี่ยเขาคิดสูตรขึ้นมาเองนะครับทำขึ้นมาเองนะครับผมก็เป็นไก่ทอดธรรมดาแล้วก็จะมีอาหารประเภทอื่นๆนะครับก็คือจะเป็นแกงป่าเป็นต้มยำธรรมดาแบบร้านอื่นนะครับแต่ว่าเมี่ยงปลากับไก่ทอดสูตรในห้างก็คือจะเป็นของร้านเรานะครับเมี่ยงปลาก็ในเพชรบุรีก็หาได้น้อยนะครับหาทานได้น้อยเพราะว่าเราเป็นต้นๆนะครับที่ทำขึ้นมานะครับครับ
ค่ะแล้วมีหลักการในการตั้งราคาสินค้ายังไงบ้างคะ
หลักการในการตั้งราคาสินค้าครับก็คือ ร้านครัวในห้างเนี่ยจะขายสินค้าไม่แพงนะครับเพราะว่าเราย้ายมาที่ใหม่นะครับเราย้ายมาที่ใหม่เพราะว่าเราเพิ่งเปิดได้แค่6 เดือนประมาณ6 เดือนเศษๆครับเรายังเปิดได้ไม่นานคือราคาของสินค้าเราเนี่ยก็จะ ถูกกว่าร้านอื่นๆนะครับจากการเช็คราคา อย่างเช่นนะครับ เมี่ยงปลานะครับเมี่ยงปลานะครับของเราอยู่ที่ 150 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นร้านอื่นถ้าร้านเขามีก็ตกอยู่ที่200กว่าบาทนะครับในส่วนของปลากระพงนึ่งมะนาวนะครับของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ200นะครับเต็มที่นะครับส่วนร้านอื่นก็จะไป28หรือว่า280หรือว่า300นะครับเพราะว่าจากการที่ผมได้เช็คราคาทุกๆร้านแล้วก็คือร้านครัวในห้างก็จะเป็นร้านอาหารที่อาหารราคาถูกนะครับผมเครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือราคาจะถูกนะครับจะถูกเราก็จะแต่ว่าสินค้าที่เรานำมาก็คือคุณภาพนะครับเพราะว่า อย่างที่ว่ารู้ๆกันนะครับเรามาตั้งร้านใหม่นะครับเราก็อยากจะ ให้ลูกค้าติดนะครับเราก็คืออาหารเราขายถูกก็คือสบายๆนะครับผม
คือแล้วจากการสำรวจค่ะคือถนนสายนี้มันจะมีร้านอาหารร้านบันเทิงเยอะเรามีวิธีการดึงดูดลูกค้ายังไงได้บ้างคะ
ก็ในส่วนของวิธีการดึงลูกค้าก็อย่างที่ผมเรียนให้ฟังนะครับก็คือเราอาหารของเราเนี่ยจะถูกอยู่แล้วมิกเซอร์ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยของเราจะถูกนะครับผมถูกกว่าร้านอื่นนะครับจากการเช็คราคาดูแล้วนะครับแล้วเราก็มีคาราโอเกะให้ร้องฟรีนะครับร้านอื่นบางร้านนะครับอาจจะ เป็นร้านที่ต้องเสียเงินนะครับแต่ก็ มีก็ อีกหลายร้านนะครับที่มีคาราโอเกะร้องฟรีแต่อาหารเขาจะแพงกว่าเรานะครับลูกค้าจะติดเราก็เพราะว่าเรามีความเป็นกันเองนะครับเราบริการด้วยความเป็นกันเองนะครับผม ครับ
ค่ะเราขอสอบถามข้อมูลแบบเจาะลึกสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องสินค้าและบริการภายในร้านเกี่ยวกับวัตถุดิบต่างๆที่เรานำมาประกอบอาหารและจำหน่ายในร้านสักนิดนึงนะคะ
ครับผมก็แน่นอนครับคือร้านอาหารก็ ส่วนใหญ่ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาจะใช้วัตถุดิบอย่างไรนะครับในการที่จะมาประกอบเป็นอาหารเพื่อที่จะให้ลูกค้าทานหรือว่าเขาจะไปเอาแหล่งข้อมูลไปเอาแหล่งเครื่องดื่มมาจากไหนอะไรนั้นผมก็ไม่ทราบแต่ร้านผมนะครับก็คือเป็นวัตถุดิบที่สดสะอาดใหม่แน่นอนครับผมรับประกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับด้านใน
สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน
ค่ะ แล้วในจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นบาร์นะครับก็คือเวลาที่ลูกค้านะครับสั่งมิกเซอร์นะครับหรือน้ำต่างๆเนี่ยเราก็จะส่งให้กับเด็กเสิร์ฟบริเวณด้านนี้นะครับ เครื่องดื่มที่เรามีบริการนะครับก็คือจะเป็นเบียร์นะครับเบียร์พวกเบียร์ชนิดต่างๆเรามีหมดนะครับก็คือจะมีในส่วนที่ยังไม่ได้ขึ้นด้วยนะครับเรามีเป๊ปซี่นะครับจะมีเป๊ปซี่ขวดเอสเป๊ปซี่เล็กก็มีนะครับน้ำเปล่านะครับแล้วก็โซดานะครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของมิกเซอร์ต่างๆนะครับซึ่งร้านเรานะครับแน่นอนอยู่แล้วร้านเราขายของถูกนะครับโซดาเรานะครับก็แค่ขวด10 บาทซึ่งต่างจากร้านอื่นนะครับซึ่งร้านอื่นเนี่ยเขาจะขายประมาณ20-30 บาทนะครับผมถ้าเป็นเบียร์ลีโอเราก็จะขายขวด60นะครับปกติร้านอื่นเขาจะขาย80นะครับเราก็จะขายในราคาที่ค่อนข้างถูกแต่ว่าสินค้าเรานะครับคือเป็นสินค้าส่งจากบริษัทนะครับทุกอย่างจะเป็นสินค้าส่งจากบริษัทหมดนะครับผมบริษัทจะมาส่งหมดเลยนะครับเพราะว่า ร้านเรานะครับยอดขายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่าของนี่ก็คือวันวันหนึ่งก็ขายได้เยอะคือบริษัทเขาจะมาลงให้กับเราเลยนะครับผมก็นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับห้องในส่วนของบาร์นะครับของผู้บริหารนะครับเป็นบาร์ระดับผู้บริหารนะครับในส่วนของคาราโอเกะนะครับด้านหลังนี้ก็จะคาราโอเกะเราก็จะมี ให้ร้องฟรีนะครับตรงนี้ก็จะคือ จะมีเด็กเสิร์ฟนะครับก็คือส่งบิลมาเราก็จะรับแล้วก็เปิดคาราโอเกะให้นะครับ ครับผมเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในครัวนะครับดูถึงวัตถุดิบต่างๆนะครับที่เรานำมาประกอบอาหารให้กับลูกค้ากันนะครับครับ
ไปเลยค่ะ
เลย เฮียจะตายมันบอกมันแตกแล้ว
แล้วมีอะไรอ่ะ
จะมาถามมันบอกไม่ถูกเขาเกลียดมันไม่มายาคอน
ครับผมในส่วนการเลือกแหล่งซื้อวัตถุดิบนะครับผมของสินค้านะครับเราก็ หนึ่งคือเราจะซื้อสินค้าที่สดสะอาดนะครับก็คือเราใช้สินค้าที่สดในการที่จะเอามาประกอบอาหารนะครับสำหรับ ให้บริการแก่ลูกค้านะครับผมก็สินค้าเราก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่เพชรบุรีเราก็จะมีอยู่แหล่งที่ซื้อสินค้าอยู่ก็หลายๆที่นะครับแต่ที่เราเลือกซื้อนะครับก็คือเราจะเลือกซื้อที่บริเวณถนน18 เมตรนะครับเป็นตลาดสดนะครับซึ่งของเนี่ยเราจะซื้อตอนเช้านะครับผมเพราะว่าของตอนเช้าเนี่ยจะเป็นของที่สดใหม่นะครับเราจะซื้อของในเวลาตอนเช้านะครับเราจะมี คนไปซื้อของนะครับเป็นคนซื้อของประจำร้านเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็คือเขาจะซื้อเข้ามาในร้านนะครับผมก็คือการไปซื้อครับก็เขาก็จะเลือกสินค้านะครับผมเลือกสินค้าเราก็ซื้อกลับมาก็เป็นการแบบเหมือนการจ่ายตลาดปกตินะครับผมเป็นการจ่ายตลาดปกติก็เหมือน ที่อื่นนะครับทั่วๆไปก็คือเหมือนการที่เราไปตลาดนะครับก็คือซื้อของ เราก็ไปเลือกซื้อสิ่งสดใหม่ครับผมมา ประกอบอาหารให้กับลูกค้าครับ
มาแล้ว มาแล้ว
ครับแล้วมีการสั่งซื้อสินค้าอย่างไรครับ
การสั่งซื้อสินค้านะครับก็ อย่างที่ผมเรียนไปก็คือเป็นการสั่งซื้อสินค้าโดยทั่วไปก็เหมือนเราไปตลาดนะครับก็คือเราไปสั่งซื้ออันนี้เท่าไหร่อันนู้นเท่าไหร่อันนั้นก็คือเป็นการสั่งซื้อโดยทั่วไปเราก็รับของมาแล้วเราก็จ่ายตังค์นะครับชำระเงินณจุดนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของถ้า สินค้าเราเนี่ยหมดหรือไม่ นะครับผมเราก็จะใช้โทรศัพท์โทรสั่งนะครับที่ร้านเราจะมีร้านประจำอยู่นะครับร้านประจำในส่วนของจะเป็นผักอะไรต่างๆร้านหมูเป็นร้านผักร้านหมูเขาก็วิ่งมาส่งให้กับเรานะครับเพราะว่าวันๆเนี่ยเราก็ขายของไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขามาส่งเราสั่งซื้อแต่ละทีก็หลายนะครับเยอะเหมือนกันครับผม
เนี่ยมีการตรวจสุขภาพสินค้ายังไงครับ
หนู ป้าจะปาวาง
ได้เลยครับ
มีการตรวจสุขภาพ
การตรวจสอบคุณภาพสินค้านะครับผมการตรวจสอบเนี่ยก็คือทุกๆวันเนี่ยแม่ครัวเนี่ยก็คือเราจะมีการตรวจสอบคัดกรองตั้งแต่ตอนที่เราไปซื้อแล้วนะครับผมเราไปซื้อก็คือเราจะดูตรวจสอบคุณภาพแน่นอนอยู่แล้วครับผมในส่วนของแม่ครัวในส่วนของผู้จัดซื้อเนี่ยเขาก็มีความสามารถในด้านการตรวจสอบสินค้านะครับพอมาถึงนี่แม่ครัวก็จะจัดเรียงเก็บเป็นเรียบร้อยให้เป็นระบบระเบียบนะครับก็เหมือนเป็นนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในครัวนะครับของร้านครัวในห้างของเรานะครับผมก็เป็น บรรยากาศนะครับที่ แหล่งที่ทำประกอบอาหารนะครับเพื่อที่จะส่งออกสู่ด้านหน้าร้านเรานะครับก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ทางร้านเรานะครับจะมีอาหาร นะครับให้ลองชิมดูนะครับสักอย่างสองอย่างแล้วกันครับเชิญด้านหน้า
เก็บใจเอาไว้รอดีๆ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท ประหยัดให้เธอเพียงเท่านั้
ค่ะวันนี้เราก็มาถึงร้านครัวในห้างแล้วเรามาทดลองอาหารเนี่ยเมนูยอดฮิตของเขาดีกว่าค่ะ
น
ครับผมก็คืออาหารจานแรกนะครับก็คือเมี่ยงปลานิลนะครับเมี่ยงปลานิลของทางร้านก็คืออย่างที่บอกไปนะครับก็คือเป็นอาหารประจำร้านของเรานะครับแล้วถัดมาก็คือไก่ทอดสูตรในห้างนะครับไก่ทอดสูตรในห้างนี้ก็เป็นอาหารประจำร้าน อ่ะเดี๋ยวพวกเราลองชิมกันเลยครับผม
แล้วผมลองทานเลยนะครับ
ครับ
2 ปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย
นี่นะครับ
ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอ
เอานิดเดียว
อร่อยมากครับผม
พี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน
ยอดเลยครับ
จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อน
นี่ครับ เราก็ได้ทานกันหมดแล้ว เป็นอาหารที่สุดยอดมากของร้านแห่งนี้ และอร่อยมากและต้องขอขอบคุณคุณพรเทพนะครับ ที่ได้เอาอาหารตรงนี้มาให้พวกผมได้ชิม ขอบคุณมากครับผม
Sometimes you gotta act like you don't care. That's the only way you boys learn.
네 옷깃에 묻은 립스틱들 나는 절대로 용서 못해. 매일 하루에 수십 번 꺼져있는 핸드폰 변하지 않을 것만 같아. 그저 친구라는 수많은 여자친구 날 똑같이 생각하지 마. I won't let it ride. 이젠 네 맘대로 해. 난 미련.